ลืม challenge นี้กันยังคะ ลืม challenge นี้กันยังเอ่ย เม้นบอกเราหน่อย ลืมกันยังเอ่ย ถ้าใครลืมแล้วก็มาเม้นบอกได้นะ ก็คือ challenge นี้ก็คือ สร้างตามสีที่ทุกคนเม้นมาค่ะ โอเค วันนี้เขาก็จะมาทำ อี พี สามนะ อือฮะ ทำ อี พี สามนั่นเอง เย่ เดี๋ยวเขาก็โดดนี้ให้เสร็จก่อนละกัน โอ้โห ทุกคน อ่า เลือกบันไดก็คือหล่น ถ้าทุกคนเลือกผิดแม้แต่นิดเดียวมันก็หล่นเลยนะ อ่ะ อ่าน ใช้ตัวช่วยบินได้แค่ห้าสิบวินาที อืม ที่พักนะคะ เราสามารถมาพักได้ ก็คือเยอะอยู่นะ ตอนนี้เราขี้เกียจแล้วอะทุกคน ผิดทางก็มา โอ้โห จะหล่น หล่นเลยทุกคน เนี่ยแม่หล่น ต้องหล่นอยู่แล้วทุกคน อ่ะ ไปต่อเลยจ้าทุกคน โอ้โห ทุกคนอย่าพลาดแม้แต่นิด โอ้โห ทุกคน ถ่ายผิดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ เฮ้บ โอ้โห ทุกคน ใกล้ถึงแล้วเหรอ เร็วจัง ก็คือเราสร้างนานนะคะ สร้างเป็นชั่วโมงเลย อู้ ว้าว ทุกคน อืม ดูสิ โห ทุกคน ของฉัน มันเป็นแบบนี้แล้วอะ ทำไมเราต้องทำร้ายด้วยทุกคน งงจัง เฮ้ย ทุกคน เราขอโทษนะ เฮ้ย เฮ้ย จริงๆนะเนี่ย ตั้งใจนะคะ โอเค ต่อไป เป็นสี สี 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 สีอะไรต่อดี เป็นสี สี สีเหลืองละกันทุกคน สีเหลืองละกันเนาะ ไม่ยากนะ สีเหลือง แต่ว่าสีดำ สีแดง สีเหลืองละกันทุกคน เนาะ อย่างแรกเราต้องแต่งตัวเป็น เอา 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 ออกเพื่อทุกคน ออกเพื่อเลยทีเดียวนะคะ คือมามาแต่งสีเหลืองเลยจ้าทุกคน อะไรต้องเป็นสีเหลืองให้หมดนะคะ แต่โบเราเปลี่ยนสีโบไม่เป็นนะคะ ถ้าใครรู้วิธีเปลี่ยนสีโบก็เม้นบอกด้วยนะ ไป อีกละ อุ้ยทุกคน เกมนี้น่าสนุกค่ะ น่าสนุกนะเนี่ย แต่อยากดาวน์โหลดแต่ เราทำคลิปอยู่อ่ะทุกคนนานๆทีเราจะได้เจอสัก โฆษณานี้เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี มันก็เอาไงดีครับ อ่ะอ่ะไปไปต่อต่อต่อ มาเลยทุกคนสีเหลืองจ้าทุกคน แล้วอีสีฟ้ามันต้องมาอยู่แล้วเนอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคไป ที่เดิมจ้าทุกคนที่เดิม เอาผิดผิดผิด ที่เดิมเลย อันนี้ก็คือซากุระของแท้นะคะโหลดจาก Play Store อันนั้นที่หนูคนมีปุ่ม เอฟ เอฟ นะ ก็คือโหลดจาก Happy Mod นั่นเอง มาทุกคนสร้างเลย บันไดสีเหลือง แบบนี้ปึ๊บ อ่างั้นตัดไปตอนที่สร้างเสร็จละกันเรามีเวลาอยู่สามสิบนาทีนะคะ ทุกคน ก้อนเดียวเอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้เลยล่ะ ก็คือแอบจะแสบตานิดนึง แสบตาจริงนะเนี่ย ไม่ได้โกหกเลยนะ <laughs> อันนี้มันจะ save ให้เราเลยนะ save ให้เราเลยนะปุ่มเนี่ย อืมทุกคน เยี่ยม เยี่ยมทุกคนเยี่ยม อ่ะแล้วก็ ไปต่อเลย โหทุกคนแป๊บเดียวใช้ของหกสิบเก้าแล้วอ่ะดูดิ เยอะมากคนคุณเธอ จริงๆเราใช้แค่ประมาณสองสองสอง ป่าทุกคน ตรงนี้อาจจะแสบตานิดนึงนะคะ ทุกคนเราจะไปทางไหนเนี่ย คนเราเราเบลอกับแสงแล้วเนี่ย นะทุกคนลบแสงไปให้หมด มันยังเยอะอยู่เลยทุกคน ประมาณนี้พอทุกคน ทุกคนแสบตา เอาแล้วทุกคนระวังนะ ตรงนี้มันยากนิดนึงนะทุกคน เอาไงดี เอาไงดี คุณต้องรีบวิ่งไปเลยแบบนี้ ต้องรีบเป็นอย่างมากเลยตรงนี้ทุกคน เห็นไหมเกือบโดนแล้วเนี่ย ในแบบนี้ทุกคน แล้วก็ผ่านไปได้แล้ว ถ้างั้นเราสร้างเสร็จจ้า ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะ มันทะลุนะ โอเคปะ นี่ถ้าหล่นก็คือหล่นนะ ตรงนี้ต้องรอจังหวะด้วยนะทุกคน เราอยู่ในสระน้ำ สีทอง นั่นเองโหทุกคนตกอยู่ในดงดิน ตกค่ะ ต้องพยายามขึ้นมาให้ได้ อ่าทุกคนแล้วก็สร้างเป็นจุด save เลยนะ จุด save ตรงนี้ อ่าเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ มันก็ขึ้นไปบนไดนะ บันไดเลย แล้วก็จะออกจากสระน้ำบ้าบ้าบอ ได้เลยแต่ยังไม่จบนะทุกคน มันยังไม่จบ มันแค่ออกมาได้ แต่มันยังไม่จบทุกคน เราจะสร้างบันไดให้มันใหญ่ๆ ทุกคนมัน โอ๊ย เนี่ยทุกคนเราโดน โดนมันมันก็ต้องแบบเนี้ยทุกคน แต่เราจะไม่ตายนะ ไปเถอะทุกคน เหลืออีกยาวไกลที่เราต้องสร้างอะ แค่นี้เราก็เหนื่อยไม่พอแล้วนะทุกคน เนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยเออ นะทุกคนมันก็จะมี เงินให้กระโดดข้ามไป มาถึงตรงนี้นะทุกคน ทุกคนไม่สามารถโกงได้นะ อืม เอาไหนดี จะเอาไหนดี ทุกคนเราจะไปทางนี้นะ โอเคปะ โอเคนะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยทุกคน ไปไม่ได้นะคะ อันนี้มันทะลุนะ เฮ้ย ทะลุเหรอ ทุกคนมันยืนได้ตรงเนี้ย มันเพราะพื้นนี้มันกันไว้อยู่นะ นี่ อันนี้ผิดนะคะ อ่าทุกคนเอาไหนนะ อันนี้ก็ผิด แปลว่า อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ ก็คือถูกนะคะ เออ ทุกคนให้เลือกนะ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด อืม ทุกคนอย่าโกงเด็ดขาดนะ อึจ้า เพราะงั้นเราขอไปทางนี้ อืม เดี๋ยวทุกคนรู้ เพราะงั้นเดี๋ยวข้ามดีกว่า เดี๋ยวให้ทุกคนทายเอง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ในที่สุดก็เสร็จนะ อ่ะ เดี๋ยวเราแจก ไอ ดี ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทะลุมาได้เลย ก็ลองวางตรงนี้นิดนึงนะคะ ว้าทุกคนเกือบโดน ตรงนี้เสียวที่สุดละ ตรงเมื่อกี้ยากมาก ทุกคนต้องกระโดดแบบนี้ไปนะ แบบนี้ กระโดดแบบนี้ไปเลย แต่ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง เพราะมันช้ามากเลยนะ กระโดดเหมือนเดิมเลย เฮ้ยทุกคนตกในร่องได้นะ มันสามารถตกในร่องได้ทุกคน อย่าประมาท อย่าประมาท คิดว่ามันจะ ไม่ตกร่องเนี่ยแบบเนี้ย ดูดิทุกคนมันตกร่องตรงนี้มัน ร่องใหญ่ ด้วยนะ อืม เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน อ่ะ แล้วตรงนี้ ห้ามหล่นนะ ทุกคนต้องใช้จักรยาน ไต่ไปนะ แต่เรากลัว ทุกคนอย่าหล่นเลยนะ ขอร้องเหอะ ทุกคนอย่าหล่นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมาจัด เออใหม่เนี่ย นี่ทุกคน ชึบ หกโมงแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง ทุกคน อ่ะ เลือกทุกคนเลือก แต่เราจะกระโดดข้ามไปนะ เราไม่ให้ทุกคนดู อืม นี่ก็จะเป็นดอกไม้ เงินก็จะเป็นแบบเป็นกองเลยทุกคนเยอะมาก เยอะจริงๆนะ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมให้ทุกคน คนลืมอะไรอย่างหนึ่งปะ อย่าลืม ไอ ดี โอเคทุกคน เรามาแจก ไอ ดี กันเถอะค่ะ เอา แจก ไอ ดี กัน ไอ ดี นี้เลยนะทุกคน stop คลิปเลย เจ็ดหกหนึ่งหกสามเจ็ดเก้าศูนย์สามแปดแปดเก้าเจ็ดสี่ นะ อย่าลืมไปกด หัวใจ ไอ ดี นี้กันเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ